วัดบูรพาวิทยาราม บ้านท่าลาด ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูเด้อนี่ ฉลองอุโบสถไปแล้ววันที่แปด สี่ถึงแปดกุมภา เก็บ ของเก็บงานออก เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนเอิดเติดเหลือตั้งแต่ สิเอาอัน ฝาตัวนี้ปิดหลุมลูกนิมิต กำลัง เฮ็ดงาน อุโบสถสีเขียว วัดบ้านท่าลาด ติดกับเขื่อนอุบลรัตน์ วัดบูรพาวิทยาราม อันนี้ หลุมลูกนิมิต อันนี้ลูกบริวารกับลูกใหญ่อัน อยู่ทางใต้มัน สร้างวันนี้ทำการปิดมื้อนี้แหละ ทำการปิด ลูกบริวาร หลุมหนึ่ง อันนี้เศวตฉัตร สี่มุมอุโบสถเป็นเศวตฉัตรแม่นๆเฮ็ดแบบถาวรไว้เลยเนี่ยตัวนี้ เฮ็ดแบบถาวรเป็น ไว้ สองสี่หกแปด สิบสิบสองพญานาคสิบสอง สิบสองตัว ทั้งทั้งโบสถ์นำ ทั้งใต้นำ
ไล่ตัวนะค่ะว่าผู้ใดอยากได้คุณขี่นกว่า
โอ้ย
ถ้าก่อนเขาก็มีจำหน่ายล่ะ
ผู้ใดอยากได้ฉี่นกว่าติ มันนี่น่ะมันเฮ็ด โบสถ์มาแพงๆเฮ็ดยากๆมัน ป้องกันฉี่นกบ่ได้นี่นะ นี่เดี๋ยวเฮางัดขึ้นเลยเอาก้อนดินปูมางัด
เดี๋ยวเสียเอามาอยู่ครับ
เออ นี่แหล้วยามเว้นเฮาก็มา ย่าง จงกรมอยู่นี่เนาะ อ้อมอุโบสถอยู่นี่ล่ะ มันช่วงบ่ายๆมามันเย็นเด้ทางนี้ อุโบสถ โบสถ์สีเขียว ไปดูในอุโบสถ พระพุทธรูปลงหลักปิดทองเรียบร้อย ข้างหน้าก็มีพญานาคน้อยอยู่พูนอยู่หน้าบันบ่ เดี๋ยวข้างบน ลงหลักปิดทอง โอ้ งามงามเหมือนกันละ เหลี่ยมยุบยุบ โบสถ์ ขนาดสามหน้าต่าง แต่ว่าก็กว้างเด้กว้างสูงดี ข้างใน กว้างสูง ข้างละอันก็แปลกๆได้แต่ว่าโบสถ์ตัวนี้มันเป็นโบสถ์ แบบกว้าง ง่ายดี หลุมลูกนิมิต ลูกเอกปิดเรียบร้อย ปิดเรียบร้อย เดี๋ยวได้มาปาดเหล็กที่นี่ออก แล้วก็ยาแนว โอ้ยพระพุทธรูปเนี่ยมัน ถูก เอาถุงคลุมไว้หลายปีเนาะ ก็เลย นี่ จุดอันนั้นอยู่ นี่มองใส่ดูก กวดดูก ข้างหลังพระพุทธรูป หือ สวยงาม เฮ็ดบุญ สร้างบุญสร้างบารมี สร้างอุโบสถมาตั้งแต่ปีหกศูนย์ อันเขื่อนอุบลรัตน์ในน้ำเลย ในน้ำ ข้างหลังนี่แหละข้างหลังของน้ำเนี่ยมันก็แม่นแล้วนี่ติดเขื่อนอุบลรัตน์เลย เป็นน้ำไปเวิร์ดมันน้ำ อยู่หน้าอุโบสถนี่ก็ ช่วงน้ำขึ้นคักๆนี่ก็ปิวละ แง่มาห้องน้ำไปละ ว่าวัด ติดเขื่อน เขื่อนอุบลรัตน์ ไปเบิ่งมุมไกล กำลังเก็บงาน ให้ช่างมันมาเก็บงานบ่ทันได้ ที่หลงเหลือมาจากพุ่นละ ที่เพิ่นแล้ว ข้างหน้าทางทิศตะวันออก สีมันสิบ่แจ่มปานใด นี่ใบเสมาก็สิ ใส่มุมนี้ ใส่มุมตรงนี้ ใส่สี่มุม ใบเสมา พญานาคก็สมบูรณ์ สวยสมบูรณ์ เหลือตั้งแต่สร้าง สร้าง แนวครอบ อุโบสถหลังเก่า เพราะว่าอุโบสถหลังเก่ามันสร้างแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าน่ะเป็นอุโบสถเก่า บัดนี้มันชำรุดมาเพิ่นก็เลย ไทบ้านไทช่องก็เลยอยากได้ใหม่ ก็เหลือแต่สิสร้าง เนี่ยมันเก่าตัวนี้ก็สิสร้างใหม่ เฮ็ดโครงหลังคาเฮ็ดทรงไทย เนี่ยตัวนี้ เฮ็ดเป็นทรงไทย เอาหลังคาเอา เอาแต่หลังคาออก เอาไม้รัดคอไม้อิหยังทั้งหลายทั้งปวงไม้ออก เสาก็ทรงคงเสาเก่าไว้ปูนก็อันปูนเก่าไว้ เอาแต่ไม้ตัวเอาแต่เหล็ก เหล็กไปแทนไม้ เฮ็ดทรงไทย เฮ็ดแหลมๆขึ้นทรงไทยงามๆ ชืด ทรงไทย ชืบ งามอลังการ เป็นอุโบสถหลังเก่า สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ สร้าง อุโบสถหลังเก่า ย้ายมาเฮ็ดตัวนี้ใหม่ เลยต้องเฮ็ดขอบ ให้เฮ็ดไว้ให้ชาวพุทธเรา ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งนานๆโดนๆ สำหรับชาวพุทธ แถวย่าน อำเภอโนนสัง วัดบ้านท่าลาด ตำบลหนองเรืออำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภู ฉลองอุโบสถเสร็จแล้ววัง สี่ถึงแปดกุมภา วังหันละ เอา อิ่มบุญอิ่มใจ สาธุ